ส่งกำลังใจไหว้ปัญญริษาเข้ารักษาตัวโรงพยาบาลด่วนต้องส่งกำลังใจให้นักร้องสาวไหว้ปัญญริษาหลังออกมาโพสต์ภาพขณะเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลโดยไหว้ได้ระบุรายละเอียดว่า it has been nearly two weeks since the incident and I'm still recovering unfortunately my heart is still beating irregularly especially when I wake up but I'm super thankful I'm in good hands Thank to everyone who w i s h e มี e a safe and fast recovery n a ร a ่นากะ a n น t ั้งทูมาย y f มิลี่ฟอร์ e พนบิงแมทรู t อลดิสขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงกันนะคะเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วไหวได้มีอาการเหมือนเป็น Heart Attack ระหว่างการถ่ายงานเลยได้รีดเข้าไปตรวจหัวใจกับคุณหมอที่โรงพยาบาลสรุปพบว่ามีการเต้นผิดปกติจริงต้องรักษาให้หายขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะที่เป็นห่วงกันขอบคุณครอบครัวขอบคุณเพื่อนๆที่คอยอยู่ข้างกันรักทุกคนนะ งานนี้เพื่อนๆในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับต่างก็เข้ามาส่งกำลังใจให้สาวหวานกันมากมายอีจันบันเทิงก็ขอให้หวายหายป่วยกลับมาแข็งแรงโดยเร็วนะคะ